มีธีมของงานว่าลอยกระทงเมืองเก่า เล่าเรื่องเมืองโคราชก็ก็มากับยุคสมัยที่ว่าตอนนี้พวกเรากำลังเฉลิมฉลอง โคราชห้าร้อยห้าสิบห้าปีนะครับฉะนั้นความว่าลอยกระทงเมืองเก่าเนี่ยวันนี้ได้ได้บรรยากาศจริงๆนะครับเราอยู่กับสิ่งเก่าๆต้องห้าร้อยห้าสิบห้าปีนะครับคูเมืองเนี่ยก็สามร้อยสามสิบสามปีนะครับและตอนนี้เราก็ได้มีความร่วมมือร่วมใจกับชาวเทศบาลในการอนุรักษ์คูเมืองรักษาความเป็นเมืองเก่าห้าร้อยห้าสิบห้าปีของโคราชเอาไว้ฉะนั้นเนี่ยตลอดระยะเวลาห้าร้อยห้าสิบห้าปีผมเชื่อว่าโคราชมีของเก่าที่จะต้องรักษากันเอาไว้นะครับอันนี้ก็เป็นความร่วมมือร่วมใจที่พวกเรานะครับจะต้องรวมพลังกันในการรักษาความเป็นเมืองเก่าห้าร้อยห้าสิบห้าปีของบ้านเมืองของโคราชของเราเอาไว้นะครับเพื่อจะได้ก่อให้เกิดความรักความสามัคคีและก็เป็นพลังในการพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศ ที่ผมบอกว่าการรักษาของเก่าเนี่ยเป็นพลังในการพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศก็เพราะว่า วันนี้เนี่ยรัฐบาลก็มีนโยบายนะครับในการที่จะส่งเสริมให้แต่ละจังหวัดได้รักษาพื้นฐานความเก่าแก่โดยเฉพาะในเรื่องของขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมถ้าเรียกด้วยศัพท์สมัยใหม่เขาบอกว่ารักษาเรื่องซอฟต์พาวเวอร์เอาไว้นะครับการแต่งกายเสื้อผ้าอาหารประเพณีวัฒนธรรม ของทานนะครับสิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นสิ่งที่ได้ช่วยกันรักษาไว้ถือว่าเป็นของเก่า แต่ขณะเดียวกันเนี่ยรักษาของเก่าเอาไว้นะครับอย่างเดียวไม่พอต้องมีของใหม่มาด้วยนะครับ อย่างบางที่มีของเก่าไม่มีของใหม่ บางที่มีของใหม่ไม่มีของเก่าแต่โคราชห้าร้อยห้าสิบห้าปีเนี่ย มีทั้งของเก่ามีทั้งของใหม่ของเก่าก็คือความเก่าแก่ของบ้านเมืองที่ผมได้กล่าวมาแล้วว่าห้าร้อยห้าสิบห้าปี ของใหม่ก็คือการพัฒนาบ้านเมืองในยุคใหม่เรากำลังจะมีรถไฟความเร็วสูงเรากำลังจะมีมอเตอร์เวย์นะครับสองสองสิ่งเนี่ยเป็นความทันสมัยที่มากับมูลค่ามากกว่า สองแสนล้านและเป็นความทันสมัยที่จะพานักลงทุนนักท่องเที่ยวมาเที่ยวจังหวัดนครราชสีมา ฉะนั้นความทันสมัยพาเศรษฐกิจมาความทันสมัยพาคนมาลงทุนความทันสมัยพาคนมาท่องเที่ยวแต่เมื่อเขามาแล้วต้องมีของเก่าให้เขาชื่นชม นะครับต้องมีวัฒนธรรมต้องมีประเพณีมีอาหารโคราชมีเพลงโคราชนะครับมีการแสดงวัฒนธรรมต่างๆของคนโคราชเพื่อที่ให้ของใหม่กับของเก่าอยู่ได้ด้วยกันและก็เป็นพื้นฐานในการพัฒนาประเทศอย่างยั่งยืนต่อไปนะครับฉะนั้นผมก็อยากให้พี่น้องประชาชนชาวโคราชนะครับในวันลอยกระทงวันนี้เราได้มีพลังของคนโคราชคนโคราชรักจริงไม่ทิ้งกันสร้างพลังของเราในการรักษาของเก่าและก็สร้างของใหม่เพื่อเป็นพื้นฐานในการพัฒนาจังหวัดของเราให้มีความเจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับผมก็ต้อง ขอขอบพระคุณนะครับผู้ให้การสนับสนุนทุกท่านที่ทำให้งานประเพณีลอยกระทงเมืองเก่านะครับเล่าเรื่องเมืองโคราชของเราปีนี้ยิ่งใหญ่ที่สุดนะครับผมอยากจะใช้คำว่ายิ่งใหญ่ที่สุดต้องขอขอบคุณนะครับท่านนายกเทศมนตรีและคณะผู้บริหารและก็ชาวเทศบาลนครทุกท่านคณะกรรมการชุมชนทุกท่านที่ได้ร่วมกันจัดงานอันมีคุณค่าขึ้นนะครับจากนี้ไปผมขอกระทำพิธีนะครับเปิดงานลอยกระทงนะครับลอยกระทงเมืองเก่าเล่าเรื่องเมืองโคราช